โรงเรียนชุมชนวัดศรีคำชมภู ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 97/1 หมู่ที่ 3 ตำบลป่าบง อำเภอสารภี จังหวัดเชียงใหม่ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีเขตพื้นที่บริการ 6 หมู่บ้าน ได้แก่ หมู่ 1 บ้านชัยสถาน หมู่ 2 บ้านร้อง หมู่ 3 บ้านป่าบง หมู่ 4 บ้านป่าบงหลวง หมู่ 5 บ้านเทพาราม หมู่ 6 บ้านป่ากล้วย
อ่ะแถวที่สองเป็นสระเอกเหมือนกันแต่ว่ามันมีตัวสะกดตามมาก็คือต้อง
มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 352 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งหมด 23 คน บริหารงานโดยว่าที่ร้อยตรีพสุดพงพาณิชย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน และนายวรวัฒน์ทองจันทร์ รองผู้อำนวยการโรงเรียน โครงสร้างการบริหารงานได้แก่ 1. ฝ่ายบริหารวิชาการ 2. ฝ่ายบริหารงบประมาณ 3. ฝ่ายบริหารงานบุคคล และ 4. ฝ่ายบริหารทั่วไป การปฏิบัติงานของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดศรีคำชมพู นโยบายข้อที่ 1 ปลูกฝังความรักในสถาบันหลักของชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ จุดเน้นที่ 1.1 นักเรียนได้รับการปลูกฝัง ความรักในสถาบันหลักของชาติ มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตมั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองดี จุดเน้นที่ 1.2 การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา เพื่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน นโยบายข้อที่ 2 การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จุดเน้นที่ 2.1 พัฒนาการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม และประชาธิปไตย จุดเน้นที่ 2.2 ส่งเสริมโรงเรียนคุณธรรม และวิถีพุทธ นโยบายข้อที่ 3 การปรับหลักสูตรและการเรียนรู้ให้ทันสมัย จุดเน้นที่ 3.1 ส่งเสริมผู้บริหารสถานศึกษา มีสมรรถนะการบริหารงานวิชาการ จุดเน้นที่ 3.2 การส่งเสริมให้ครู ปรับปรุงรูปแบบการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย เน้นกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก จุดเน้นที่ 3.3 การส่งเสริมนักเรียนมีทักษะการเรียนรู้ มีทักษะชีวิต และทักษะเทคโนโลยีสารสนเทศ จุดเน้นที่ 4.4 การส่งเสริมการเรียนสองภาษาโดยใช้ AI นโยบายข้อที่ 4 ส่งเสริมการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ จุดเน้นที่ 4.1 การพัฒนานักเรียนป .1 ถึงป .3 ทุกคนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น จุดเน้นที่ 4.2 การพัฒนานักเรียนป .4 ถึงป .6 ทุกคนอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขเป็น จุดเน้นที่ 4.3 การพัฒนานักเรียนชั้นม .1 ถึงม .3 ทุกคนอ่านรู้เรื่อง เขียนสื่อความได้ คิดคำนวณคล่อง จุดเน้นที่ 4.5 การส่งเสริมนักเรียนทุกคนมีนิสัยรักการอ่าน จุดเน้นที่ 4.6 การพัฒนาการยกระดับสมรรถนะ ความฉลาดรู้ของผู้เรียน ตามกรอบการประเมินพีซ่า นโยบายข้อที่ 5 เสริมสร้างกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จุดเน้นที่ 5.1 การส่งเสริมสนับสนุนลูกเสือเนตรนารี ยุวกาชาด และกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมจิตอาสา จุดเน้นที่ 5.2 การส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน จุดเน้นที่ 5.3 การเสริมสร้างทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน นโยบายข้อที่ 6 การจัดการศึกษาแบบเรียนรวม จุดเน้นที่ 6.1 การส่งเสริมให้สถานศึกษาทุกแห่ง จัดการศึกษาแบบเรียนรวม ในรูปแบบที่เหมาะสม ตามบริบทของตน นโยบายข้อที่ 7 จัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ จุดเน้นที่ 7.1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ จุดเน้นที่ 7.2 การส่งเสริมสถานศึกษาให้จัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพหุปัญญารายบุคคล จุดเน้นที่ 7.3 การส่งเสริมสถานศึกษาในสังกัด ใช้นวัตกรรม ห้องเรียนคุณภาพ 4 มิติ เป็นเครื่องมือในการพัฒนาคุณภาพนักเรียน จุดเน้นที่ 7.4 การส่งเสริมพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี การคิดวิเคราะห์อย่างมีเหตุผลของเด็กประถมวัย นโยบายข้อที่ 8 ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา จุดเน้นที่ 8.1 การส่งเสริมพัฒนาสถานศึกษาแห่งความสุข น่าดู น่าอยู่ น่าเรียน จุดเน้นที่ 8.2 การส่งเสริมสถานศึกษา มีระบบการดูแลการช่วยเหลือนักเรียนเข้มแข็ง จุดเน้นที่ 8.3 การสร้างความเข้มแข็งระบบแนะแนวและการโคชชิ่ง ตลอดจนการดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิต นโยบายข้อที่ 9 เพื่อโอกาสและลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา จุดเน้นที่ 9.1 การเพิ่มโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาให้กับประชาชนวัยเรียนทุกคน จุดเน้นที่ 9.2 การส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ทุกที่ทุกเวลา Anywhere Anytime ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล จุดเน้นที่ 9.3 การส่งเสริมการปลดล็อกศักยภาพทางด้านศิลปะ วัฒนธรรม และกีฬา นโยบายข้อที่ 10 พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา จุดเน้นที่ 10.1 การขับเคลื่อนกระบวนการชุมชนแห่งเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อส่งเสริมสมรรถนะด้านการจัดการเรียนรู้ของครูและบุคลากรทางการศึกษา จุดเน้นที่ 10.2 การส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ และผลิตสื่อการเรียนรู้เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน จุดเน้นที่ 10.3 การขับเคลื่อนการพัฒนาศักยภาพ ด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน นโยบายข้อที่ 11 เสริมสร้างวัฒนธรรมในการทำงานที่เน้นเรื่องคุณภาพ ความโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ จุดเน้นที่ 11.1 เขตสุจริต จุดเน้นที่ 11.2 โรงเรียนสุจริต จุดเน้นที่ 11.3 ประชาสัมพันธ์ภาพลักษณ์ สพฐ สพท สถานศึกษา และนี่คือ 11 นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต 4